วันนี้นะแฟนคาเฟ่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิว นี่ ไข่เซอร์ไพรส์โดราเอมี่นะคะ มาลองแกะดูกัน ซื้อได้จากร้านเฟดออฟคาเฟ่นะคะ นี่ค่ะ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  นี่นะคะ นี่ค่ะนะคะนะคะ ไป มาลองแกะกันเลยค่ะ คน มันจะ มีอะไรอยู่นะ ให้หน่อย แป๊บนึงนะคะแล้วก็ต้องให้ผู้ช่วยของเรานะคะทำให้อีกแล้วค่ะคือแม่อิงนั่นเองแม่อิงคือคนขายของที่ร้านเฟดออฟคาเฟ่นะคะ
แกะยากมากๆนะคะ มันแข็ง แข็งมากเลย
เชล
น่ารัก15 บาทนะคะคุณลูกค้า
โอ้ย ใช่
15 บาท
สี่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  ชิต้าโหยชิต้า คิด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 
โชว์ร้องเพลงหนึ่งเพลงค่ะ
เอา
ช่วงรอค่ะ
คิดได้ใจคิดได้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  แง่
โชว์ความคมหน่อยค่ะ
ฮะ
อะไรนะฝนตกอะไรนะคะ
ไม่มีอะไรเลยนะคะ ได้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 อ่ะมา งั้น
แกะออกมาเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้ามีสองฝั่งนะคะ ด้านหนึ่ง
นี่เป็นฝั่งขนม
ด้านหนึ่งจะเป็นของเล่น อ่ะหนูถือไว้เดี๋ยวแม่จะแคปหน้าจอ ด้านหนึ่งจะเป็นของเล่นอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น พลิกด้านหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ ด้านหนึ่ง นี่
โอเค
อ่ะเรามาแกะกันดู
ใช่แกะพร้อมกัน
แกะคนละอัน ของแม่จะต้องเป็นอะไรอ่ะ
ด้านหนึ่งเป็นของเล่นนะคะ เป็นไข่แบบ surprise egg สุ่มนะคะ ว่าจะได้ของเล่นอะไร
แกะยากเข้าไปอีก
ขนม ขนมอร่อยนะคะ แกะยากมากแพ็คมาอย่างดีซีลอย่างดี
แม่แกะให้หน่อย
อืม แม่แกะให้ แป๊บนึงนะคะ แข็งมากบอกเลย
แข็งแบบแข็งจัดอ่ะ
อืม
อ่ะช็อกโกแลต
ขนม
ไหนลองให้ลูกชมผู้ชมดูช็อกโกแลต
อืม
ขนมปัง
แบบนี้นะคะ
ถั่ว
โอเค เรามาลุ้นของเล่นนะคะ ของเล่นเป็นอะไรนะ
จะได้ของเล่นผู้ชายเฮ้ย
ว้าวลุ้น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 
อะไรอ่ะ
ว้าวมีช้อนกินขนมให้ด้วยพร้อมด้วยของเล่นอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
อ่ะ และนี่คืออะไรอ่ะ
หวีผมค่ะ
อีผมให้ตุ๊กตา
เด็กๆคนไหนชอบสไปเอ็กมาอุดหนุนได้นะคะ พร้อมด้วยช้อนนะคะ
ลองชิมหน่อย
15บาทนะคะ ราคา 15 บาทจ้า ซื้อให้ลูกให้หลานเล่นได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ไดโนเสาร์
หวีผม ไม่ตอบกันเลยสวัสดี ก็ตกไปโน่นอร่อยนะแม่เนาะ กินยัง
บ๊ายบาย